กระโดดอยู่นี่
กระโดดกระโดด
เอ้ยหยุด กูเห็นหนึ่งคนนี้อ่ะใครเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet นะครับผม
ครับวันนี้เรามาทำเป็น e-sport แบบพี่อิงเล่นแบบแล้วช่องพี่อิงไปเล่นไตรกีฬาแทนไอ้เชี่ยคืองง สลับกันนี่สลับกัน วันนี้เราจะมาเล่น PUBG MOBILE กันนะครับ
FC คุณกันพี่ด้วย รับแซ่บ
แต่ว่าเรา
พิเศษเราจะ custom ห้องขึ้นมาเราจะตั้งกฎกันเอง
ย่า
เหมือนเล่นในชีวิตจริง แต่ว่าเรามาเล่นในเกมสลับกัน
ก็เล่นในชีวิตจริงมันเหนื่อย
หรือว่าเราแลกช่องกันดีว่าเสีย
ก็ดี
ก็เอาฟุตของเสียมาลงห้องมึงมึงเอาเรื่องมาลงห้องเสีย
งั้นเราแยกย้ายกลับบ้าน
นี่คือการแข่งขันเล่น PUBG MOBILE โดยการสร้างห้องและตั้งกฎขึ้นมาเอง โดยจะเล่นทั้งหมด 4 เกม ใครจะแข็งแกร่งที่สุดไปดูกันเลย
ไม่กินง่ายเราไม่นอน
โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เข้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เกมแรกที่ซุงจะเล่นนะก็คือเกม A E I O U หยุดนั่นแหละ
ผมจะเป็นคนยิง เจอกันในไหนเนี่ย
ไปเลย
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเราเข้าสนามก่อน
เราอธิบายยังนะ
คือเราจะไปลงในเวิร์กสกูหรือว่าเราลงใน
ใช่เราลงในสกูก่อนแล้วเราก็จะหาถนน
โอเค กูว่าต้องมีคนลงใน
ดูตัวผมดิเหมือนแมงวันเลย เนี่ยดูดิแมงวันบินได้
เหมือนเอเลี่ยนอ่ะ
นี่ถนนนี้แหละ มันจะวิ่งตรงขึ้นมาพอดี
มาเลยทุกคน
อ่ะ
คนตามมาเลย
มา
standby
เดี๋ยวกูให้สัญญาณแล้วกูมีระเบิดไฟ
กูเห็นพวกมึงตัวโลหมดเลย
ครับคือตอนนี้เพื่อนๆยืนอยู่ตรงฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะเล็งไว้นู่นเห็นไหม
เห็นปะนี่
เห็นไหมกระโดดอยู่
เต้นโชว์เต้นโชว์
โอ้โหอย่างเยอะ
เล่นยังไงอ่ะ
สิ่งนู้นกระโดดที่ไหนกระโดดดิ
กระโดดอยู่นี่
กระโดดกระโดด
นี่ผม
มันจะบีบเลย
อะไรก็ได้ที่มาเยียวยาแผลใจของฉันหน่อย
อ่า
เอายัง
มาเลย
ปั้งก็คือเริ่มนะแล้วถ้าเกิดเห็นคือกูยิงเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยยากเหรอ
มึงปาระเบิด
ขอ
ยิงยังไง
ไม่เห็น
เอามานับแล้ว
จอกูไม่เห็นตื่นเต้นไม่เห็น
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มแล้วนะ
ซัดน้ำรอเลย
A E I O U หยุด
เฮ้ย
ยากว่ะ A A E I O U หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยมองไม่เห็น
เรียกไม่ใส่
กูมองไม่เห็นอ่ะ
พวกเราเข้าวงเว้ย
สายเหลี่ยมเว้ยสายเหลี่ยม
เฮ้ยไปแล้วเป็นคนเหี้ย
น็อกไปหนึ่ง
ตาย
เป็นศพไปแล้วเหรอ
A E I O U หยุด แต่กูเห็นแบบรึกนะ A E I O U หยุด
ไม่ได้แดกกูเลย
A I O หยุด กูเห็นหนึ่งคนนี้อ่ะ
แม่งเอ้ยโดนยิง
มา A E I O U หยุด
ยันนั่นนั่นแน่
หยุด
A
I O U หยุด เดี๋ยวกูเอาเสียงพี่นิกกี้นะ
เฮ้ยอย่าไปสนแน่ครับ
A I O หยุด
มันเดินเองอ่ะโอ้ มันเดินเองอ่ะเพื่อนโอ้โห
A I O U หยุด
จบเลย
A I O U หยุด โอ้โหเหี้ย กูเห็น A I O U หยุดไอ้ยังขวัญเลย
เฮ้ยน้องเบ้าห้าทีรอบ
A I O U หยุด
ต้องถึงไหนนะ
มันต้องถึงมันเลย
เนี่ยข้ามเส้นข้ามเส้นข้ามเส้นก่อน A I O U หยุด
เย้ โอ้ยสามารถแล้ว
เขาต่อยอ่ะก็ต่อยแล้ว
A I O U หยุดอันนี้ยังไม่เห็น ไอโย
เกือบแล้ว
A I O U
ไม่อยู่ไม่อยู่
หยุด
เหลือใครวะ
A I O U หยุด
หยุดแล้วเหลือพี่ยิงอ๋อเหลือพี่ยิงเหรอ
A I O U หยุด
เรียบร้อย หัวแตก
เกมมันดีเลย
มา
ครับ
เกมนี้3เป็นผู้รอดชีวิตนะครับ
ผู้รอดชีวิตคนเดียว
3ชนะนะครับ
มันเนียนในสามอะปกติมันย่องมาบ่อย
ชอบปีนขึ้นชั้นสองบ่อย
ก็เดี๋ยวเราจะให้เกมต่อไปจะเป็นเกมซ่อนแอบนะครับครับก็คือเกมที่แล้วคือ3คนสุดท้ายแล้วก็พี่อิงเป็นรองสุดท้ายนะครับคือ2อันดับเราจะ2อันดับนี้เป็นคนหานะครับเกมต่อไปเราจะเล่นเกม
ซ่อนแอบ
เราเล่นเกมซ่อนแอบเหมือนเดิมนะครับ ในที่เดิมสกูในสี่เหลี่ยม
ก็คือถ้าเจอจะทำมันยิงเลย
ใช่เจอก็คือยิงเลย
แล้วเราวิ่งหนีได้ไหม
มึงว่าวิ่ง
ไม่ได้ ถ้าวิ่งได้ก็เลยวิ่งไล่จับดิ
ไม่ถ้าวิ่งได้มันก็ว่าไม่จบแน่เลยมันจะหากัน
งั้นเราไปซ่อน
ให้
ถ้าเจอ
พวกยิงเลย
เกมที่ 2 เกมซ่อนหา ให้ผู้ซ่อนไปซ่อนในเวลาที่กำหนด จากนั้นคนชนะจากเกมที่แล้ว 2 อันดับแรก จะเป็นคนหาและคิวคนที่เจอทันที
ตอนนี้ก็คือเราเซตกันแล้วที่สกูเหมือนเดิม เราจะเล่นกันคือตึกแค่ตึกข้างหน้านะ เราจะให้เพื่อนฝั่งซ่อนไปซ่อนก่อน1 นาทีนะครับ
โอเค
3 2 1
น่าจะเจอหมด
เฮ้ยไปเลย
ไม่กินไก่
อุ้ยกูต่อยใครอ่ะ
ไม่กินไก่เราไม่นอน
เฮ้ยอย่าต่อยกู
เฮ้ยบ้านนี้ว่างอยู่แล้วรอดไม่กินไก่เราไม่นอน
แอบดีนะแอบดีนะทุกคนผมจองหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยถามมองจอ
ไม่มองไม่มอง
ตอนนี้เหลืออีก37วินะ
ได้หายไปไหน
เร็วเร็วอีกแค่นั้นครึ่งนาทีเท่านั้น
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาอะไรกันหมดเนี่ย
อ้าวอยู่ข้างบนใช่ไหม
20 วิครับ20 วิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมีเวลาในการไปหาปืนด้วยนะถ้าสมมติมันเก็บปืนเราหมดเลย
ไม่ตอบ
เออเราก็เก็บปืนในถามมาให้หมดแบบเลย
อ้าวเยี่ยมมาก
ผมได้แล้ว
ผมไม่หา
ได้แล้ว
9
มึงก็
8 8 7 6 5 4
3 2 1
โอ้โหไม่มีที่เลยอ่ะ
เอาเวลาเดี๋ยวนะ
ห้ามเคลื่อนที่นะห้ามเคลื่อนที่นะ
ขอ1 นาทีแล้วด้วย
แล้วเราเลยครับผมจะปล่อยจอยเหมือนกัน
ผมปล่อยจอแล้ว
ห้ามเคลื่อนที่นะ
3 2 1
ไปเราไม่กินไก่เราไม่นอนเฮ้ยทำไมมันไม่เดิน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ว่าเราดูจอกันไหมหรือว่าเราดูจอเรา
ดูจอแล้ว
เฮ้ยกูติดอ๋อกูติดอ๋อโอเคนะ
กูรู้มันติดจริงๆถามว่ามันจะ
กูยังไม่เห็นปืนเลยเพื่อนมึงกูมึง
ก็เก็บไปหมดแล้วไง
เก็บปืนกูหมด
ไม่มีทางหาปืนเจอหรอก
โอ้ยเฮียมึงเก็บปืนหมดเลย
อุ้ย
อยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนหัวกู
ไอ้
ไอ้อยู่
เราเจอแรกก่อนเลย
ไอ้สามค่ายูไปแล้วนะครับ
โอ้เนียนมากมั้งไอ้เพื่อน
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช้ไม่ได้
ปลอดภัยที่สุด
เสียเจอยังเนี่ย
ไม่เจอเลยต้องมีสักคน
ไม่ผมไม่เจอคนไม่เจอปืนด้วยเนี่ยเฮ้ย
คือแล้วคือกูมองเห็นเพื่อนตายแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยอ้าวแสดงว่ามึงอยู่ตรงเมื่อกี้ใช่ไหม เจอปืนแล้ว
อย่ามาละใครเนี่ย
เจอใครเนี่ย
กูเอง
จริงไหมเนี่ยโอ้
โอ้ยร้อย เนยแตกแล้วครับ
เฮ้ยมันหายาก
ไปแล้วสอง
พวกมึงแอบอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเหลือกี่นาทีอะเพื่อน
เหลืออีก3 นาทีครึ่ง
เฮ้ยกูเจออะไรแบบวะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเย็นล่วง
เฮ้ย
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอางี้ผมใบ้ให้คุณ
มึงไม่ต้องใบ้แล้วเพื่อนมันเจอมึงแน่
ผมว่าใกล้ตัวมาก
กูเห็นแล้วเนี่ย
ว่าใกล้ผมละ
กูเห็นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใบ้
โอ้ยเย็น
ใครโดนอ่ะเอ้า
ไม่ต้องใบ้ ไปแล้วตรงร่วงแล้ว
เฮ้ย
ต่อได้เลย
กูเอง
ไอ้เด้
ไม่เห็นมันได้หรอ
อะไรเนี่ย
แตกสอง
สองแล้ว
เหลือมึงกับกูเลยเต้
อยู่ไหนวะ
อยู่ในตึกใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่เห็นแล้วอ่ะ
อีกกี่นาทีวะ
ชัวร์
อีกกี่นาที
กี่นาทีดูนี่เร็ว
40 วิ
วิ
เสียงมันอยู่ไหนวะ
40 วิ
มาเลย
เฮ้ยเย้เย้อยู่ไหนวะ
โอ้ยเดินติดกำแพง
พี่เต้น แล้วพี่แบงค์น่าโดนส้นตีนมาก
ผมว่าไอ้เต้มันบักแน่
เย้ ดิวิโอ้โห
9
ไม่เจอ
sorry
ได้ออกมา
โอ้ยไม่โดนไม่โดนหนึ่งวิหนึ่งวิ
เย้
ว้ายไปก่อน
พี่คือไอ้เต้แหละสายหน้าเห็นหน้าผม
เอาสรุปไอ้เต้เต้เลย
อ่ะ มาคือตอนนี้คือผมเป็นผู้รอดชีวิตครับผมจะบอกให้ว่าผมอยู่ตรงไหนนี่ผมยืนตรงนี้ นี่
โอ้โห
นะนี่
หน้าต่าง
ไม่สามได้
เราไม่รู้
โอ้โหใครมันจะไปรู้ว่า
ไม่มีอะไรสีเหมือนกำแพง สีไม่เหมือนกำแพง
เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้นะตรงนี้
ตรงนี้
ก็ยังถือว่า
มาเลยเย้
อย่างเร็ว
ครับเกมที่แล้วก็คือมีผู้ชนะมีเต้กับแบงค์นะครับก็คือเราจะมาถึงเกมที่3นะครับคือจะเป็นเกมเขาเรียกว่าตะลุมบอล
บัตเทิลเลย
ใช่ตะลุมบอลก็คือแต่ว่าผู้ชนะจากเกมที่แล้วก็คือเต้กับสาม
เต้กับแบงค์
เต้กับแบงค์
มีอาวุธ
เต้กับแบงค์จะสามารถมีอาวุธได้
ว้าวปืนนะ
ปืน
ไม่ได้
ไม่ได้
อาวุธระยะประชิด
ไม้อะไรเนี่ย
มีอาวุธระยะประชิดนะครับพวกไม้
กระทะตะลงตะหลิว
ใช่แล้วแต่ว่าเพื่อนที่เหลือใช้หมัด
ระเบิดมือได้ไหม
แล้วก็ไม่มีพวกนะตะลุมบอล
ระเบิดมือได้ไหม
เคยดูเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันแบบ
อ๋อไอ้6 รุม 1ไง1 รุม 6
พ่อ
เกมที่ 3 ตะลุมบอลด้วยหมัด แต่คนที่ชนะจากเกมที่แล้ว 2 อันดับแรกสามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้ ใครจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายไปลุยกัน
ไม่มีพวกนะ เดี๋ยวผมไปใช้เสียงพี่นิกกี้เป็นตัวเริ่มนะ
พอเสียงจบลงปุ๊บเราเริ่มเลยนะ
ใช่
ต้องจบแล้วนะ
ไม่กินไข่รับไม่นอน
อย่าวงอย่าวง
ถ่ายแล้วกดผิด ไม่ใช่กดผิดตี
ว่าต้องลุมก่อน
ไอ้แม่อย่าตีกู
ไอ้เต้รู้ไอ้ตัวผู้หญิงนี่
ไอ้
เอาอีก
ไอ้เหี้ยมันไม่ตีกันเองอ่ะมันตีกันเองดิ
ไอ้เต้ตีกู
ลุมไอ้ขาวไอ้ลุมใครเนี่ยเหลือใครเนี่ย
ไอ้แม่ตีกู
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยครึ่งหลอด แหลกนะ
อุ้ยไอ้แม่
จะตายแล้ว เหลือใครเนี่ยเหลือใคร ไอ้อยู่ดูเรื่อง
บอกไม่ฟัน กระโดดไป
เอามา
ใครอ่ะ
อยู่แล้ว เกมนี้ใครชนะโคตรโคตรดี
ไอยูชนะครับ
สรุปครับทุกคน
ยูชนะ
โอเค
ยูชนะฮะไปต่อ เราจะไปลุยต่อเกมที่ 4
ก็มันฆ่ามึง
เกมที่ 4 สุ่มกระโดดร่มลงตรงไหนก็ได้ของ map จากนั้นตามหาคนที่ชนะจากเกมที่แล้วให้เจอ ถ้า kill คนนั้นได้ ถือว่าชนะ
ไปได้เลยครับ
ว่าอยู่ไล่ลงตรงกลาง
ไปที่มีรถก่อน
ไปด้วยกัน
แล้วรออยู่เฉลย
ตะกี้ผมได้ยินเพื่อนบอกว่าจะลงโพชิงกิกันเยอะใช่ไหมผมเปลี่ยนผมไม่ลงเพราะเดี๋ยวมันไม่
ไม่แต่เราไม่รู้ไงว่าในเครื่องบินคือใคร
เอ้าเราก็ไปด้วยกันไง เราก็ไปพร้อมกัน
ติดอะไรกันล่ะ
ประหยัดน้ำมัน
กูไปหารถกัน
กูหาไม่เจอเลย
เราฆ่ากันได้ไหม
ทำไมกูมองไม่เห็นรถเลยวะ
ห้ามใช้ปืนนะ
เดี๋ยวผมถึงพื้นแล้วผมจะบอกนะ
โอเคให้ยู
ว่าอยู่โดดไกลแน่เลยว่ะดูคนอยู่
โอเค ตอนนี้ผมลงถึงพื้นแล้วแล้วผมประจำอยู่ที่มิวต้าพาวเวอร์
ยูกูกำลังไปมิวต้าพอดีเลย
ไม่บาย
ว่าแล้วป่องมันดูดมึงใช่ไหม ป่องมันดูดมึงใช่ไหมยู ว่าแล้ว
กูอยู่ military base
เพื่อนๆตอนนี้กูอยู่หน้าเมืองอยู่แล้วไอ้สัตว์
ผมกำลังเข้าไปแล้ว
ไม่แต่คุณต้องหาไม่เจอเลยอ่ะ
เจอรถแล้วเจอรถแล้ว
ยูใส่เกราะใส่อะไรได้แต่ว่าอย่ายิงเพื่อน
พวกเราไม่ต้องใส่เกราะนะ
ไกลอยู่นะ
เดี๋ยวรถดีกว่า
อยู่ได้รถบักกี้
กูอยู่อย่างไกล
อยู่กลางเมืองเลย
ว่าแล้วยูกลางเกมมึงนะ ไอ้เหี้ย
รถมารับน้อย
แต่เราห้ามยิงใช่ไหม
เออเราต้องไปต่อย
ได้ไอ้ยูโรต่อยแน่
เยอะอยู่ได้ยินเสียงแต่เปล่า
มึงหากูให้เจอก่อนเพื่อน
เหี้ยเมืองมันใหญ่ว่ะ
ใครอยู่ military base ไหม
ยาวไปยาว
ที่นั้นคือคนขึ้นได้ปกติใช่ปะยูได้ยินเสียงเปล่า
รถบักกี้
ผมเห็นคนขับรถเลยผม
อีก1,400 เมตรผม
เย้ยอยู่ลอกกูไอ้สัตว์
ผมเห็นคนขับรถเลยผมไป
วิ่งตรงไปเรื่อยมึงเห็นรถกูจอด
โอ้กูอยู่ไกลมาก
มา
ไม่แต่กูวิ่งอ่ะโดยมึงก็หารถดิ
ผมขับเอา
ยูมึงอยู่ไหนนะเมทพาวเวอร์ฮะ
โอ้ชิบหายแล้ววิ่งอย่างไกลเลยทีนี้
แหมดูกูดิวิ่ง
โอ้โหนานมาก
แล้วมัน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ผม แต่ผมไม่บอก
ไปโกหกไปโกหกเว้ย
โอ้ไอ้ยูมาเล่นแง่ ใครเนี่ย
โอ้ยซูแม่งมาโขกปืนรอเลย
ไม่เอาไว้ส่องไกลกล้องส่องทางไกล
เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ย
คือผมบอกให้ว่าจุดที่แบงค์ตายผมก็เห็น
ไอ้สามชนกูไอ้ห่า
กูไม่เห็น
โกงไอ้ห่า
มันอยู่บนประภาคารปะวะ
ไอ้สามแม่งอย่างโกงอ่ะ
กูไม่เห็นมึงก็แล้ว
โคตรโม้อ่ะเพื่อน
โอ้ยยากจัง
นี่ผมใบแล้วนะ
ใครวะเนี่ยมันไส้
ผมพูดว่าแม่งเลยแบบเข้าเมืองอ่ะ
อันนี้เขาไม่ได้ย้ายใช่ไหม
ไม่ย้าย
มันอยู่ตั้งแต่แรกเลย
ไอ้เหี้ยใครอยู่ตรงกลางวะไอ้เต้นี่มัน
ผมอยู่ประจำละแวกนี้แต่แรกเลย
พวกคุณกำลังเข้าใจผิดกันเดี๋ยวอีก10 วิเดี๋ยวผมเฉลยใบเพิ่มให้
ว่านะ
หกเหลี่ยมอะไรวะอะไร
หกเหลี่ยมอะหกเหลี่ยมอะ
เหลี่ยมอะไร
มีแต่6 ล้อ
โอ้โห โดนแล้วเจอแล้ว
ไอ้เวร
เจอแล้ว
ใครเป็นคนเจอวะ ใครเจอ
ไปเข้ามัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วพี่ก็สุดท้ายจะเจอ
เฮ้ย
เฮ้ย ต่อยพี่ยิง
เฮ้ยโดนแล้ว
ไหนวะ
โยโยโย
โอ้ยเกือบแล้วครึ่งหลอดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยยูหาย
เอาแล้ว
เพื่อนมึงหาเพื่อนเหรอนะ
อันนี้ไงยู
เพื่อนกู
ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่มีปืน
อยู่นอกเมือง
เยอะ
อยู่ข้างนอกเลย
ใครฆ่าใครขับรถชนอ่ะ เจ๊ขับรถชน
ครับโอเคก็จบไปแล้วก็คือเป็นวิธีการเล่น PUBG อีกแบบ
หนึ่ง
ที่ไม่ใช่แบบว่ายิงกันเองก็ได้
ใช่กับเพื่อนได้ครับ
ใช่ต้องสร้างห้องนะครับก็แล้วแต่เราหลังจากที่ได้ซาวมาเป็นไงบ้าง
ก็แบบรู้สึกแปลกใหม่อ่ะอย่างนี้
ใช่ว่าปกติ PUBG ที่ผมเล่นอ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
เรื่องผมนะ
แต่นี่เป็นเสียงแบบเหมือน
อันนี้เป็นเสียงภาษาไทย
ที่เรารู้จัก
เราฟังแล้ว
ดาราเลย
เราฟังแล้วแบบเราเข้าใจ
เราฟังแล้วเรา
มัน
คนกวนตีนอ่ะแล้วแบบ
ใช่
เชี่ยอยากเล่นต่อ
ใช่แล้วมันมีเพื่อนเราก็ได้ยินในทีมด้วยก็แปลกดี
ก็เท่ดี
ประสบการณ์ใหม่
ใช่
ก็อย่าลืมใครที่อยากได้เสียงแบบที่นิกกี้ก็ไปเล่นการติดตามกิจกรรมเขาด้วยเพราะว่าอนาคตอาจจะมีเสียงอื่นๆมาอีก
ใช่
จากคนอื่นมา
จากเรามีเสียง
จากเรา
หรือว่าติดตามหน้าเพจว่าเขาจะแจกอะไรกันยังไงไปติดตามที่หน้าเพจ PUBG Mobile นะครับ
ผม
เดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วก็อย่าลืมไปโหลดเกมมาเล่นนะครับ PUBG Mobile ก็ add กันมาได้ตาม ID ได้เลยถ้าโชคดีก็กดเชิญเลยเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยนะครับตอนนี้แลกช่องกับ Slider eSport อยู่เพราะว่า Slider eSport ก็ทำหัวกูแตกอันนี้ แล้วกูก็มานั่งเล่นเกมแทนสลับกัน
พูดแล้วยังปวดอยู่เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้ว